เห็นอย่างนั้นเล่นได้นะเล่นคนเดียว
เล่นได้คุยคนเดียว
ไม่ต้องมายุ่ง เงียบ
คุยคนเดียวได้
ไม่ค่อยจะดี
เออเออองค์ราชบุตร
เฮ้ย
ไปไม่เอาหน่อยเหรอไม่
มึงไม่เล่นแล้วไม่เล่นแล้วเหรอ
เออไปเล่นเลยไปไปเป็นพระเอกเองเลยไปไป
โอ้แล้วงานเขาใหญ่โตด้วย
อุ้ยเอายังไงเนี่ย
และทิ้งงานก็ไม่ได้ด้วย
ทำไมวะ
พระเอกไม่เล่นนางเอกไม่เล่น
อืม
มึงกับกู
ที่ผายเหลือเล่นๆเทะๆเลยนะ
ลาลาลา
เฮ้ย
ว้าย
ลา
หายยังยังไม่เลิก
จะไม่เลิกเหรอเอางี้แล้วกันมึงอะ
เออ แล้วยังไงเนี่ยนึกจะเล่นก็เล่นนึกจะไม่เล่นก็ไม่เล่น
ก็ใช่อะสิ
เออหายเดือดร้อนกูซะไงเนี่ย
เออเดือดร้อนมึงกับกูเนี่ย
โอ้
เอาอย่างนี้แล้วกันนะโจอี้กาหน้า
อะไรอะไรนะ
มึงทำผมเหมือนโจอี้กาหน้า
โจอีพี่รู้ได้ไงหนูอ่ะชิปปี้เลยนะ
เฮ้ย มึงแต่งตัวสไตล์ฮิปปี้เหรอ
เฮ้ย
ฮิปปี้
ฮิปปี้ฮิปปี้
โอ้โหพูดซะ หลบแทบไม่ทันเลย
แหม ไม่ไปฝ
ให้พี่
ไม่ไปฝรั่งไปญี่ปุ่นก็ได้
โอ้ เมื่อกี้คุยไปเมื่อกี้พี่บิ๊ก
มึงก็น่ากลัวเหมือนกันนะเนี่ย
เนี่ยพี่
เราไปตั้งอะไร
เอาเอายังไงเราอ่ะดี
เราไปตั้งคณะกัน
ตั้งคณะ
เดี๋ยวเราเลยเปิดจองเลย
เปิดจองไหม
งานวัดเนี่ยถ้าเกิดเขามีสิบคืนเราไปเสนอเลย
เสนออะไรนะ
สิบคืนเลย
เอาเฮ้ยเจ๋ว
นี่เลยตั้งบูธเลย
อืม
เก็บค่าเข้าชมคนละสิบบาท
โอ้โหถูก
รับชมเด็กหัวโตครับท่าน
เป็นไรใช่
เออเอาอย่างงี้
อ่ะ
เรามาเล่นกันมึงเป็นน้องปอยไป
อ๋อหนูให้หนูเป็นน้องปอย
เออ
รูปร่างเนี่ยหนูจะเป็นได้เหรอพี่
ได้
เฮ้ยมันจะดีแล้ว
สารรูปมึงอะได้
สารลัง
สารรูปสารร่างสารภาพมึงอะไรมึงอะ
จ้ะ
เดี๋ยวเป็นสาราม
อ๋อเป็นสอนรามใช่ไหมพี่
ยืนเฉยๆห้าสี่สามสองเริ่ม
ทำยังไง
องค์ราชบุตร ถามจริงๆรู้จักห่านไกลน้ำไหม กูถาม ตอบกูมาก่อนรู้จักห่านไกลน้ำไหม ไม่ตอบก็ไม่เป็นไร ก็ฉันจะอธิบายให้ฟังเอง ห่านโอ้โห ห่านไกลน้ำมันจะมีห่านอยู่ฝูงหนึ่งลงไปเล่นน้ำแต่มันจะมีอยู่ตัวหนึ่งไม่ยอมลง มันจะไม่ยอมลงไป เพราะมันคิดว่าตัวมันขาวมันสะอาด เป็นอะไร
อะไรอะ
เป็นอะไรอ่ะ
พี่ไม่ได้เลยหนูต้องจริงจัง
จริงจังอะไรวะ
เล็บมันขบ
เราเอาออกให้ได้เหรอ